คุณผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีองค์กรแพทย์อย่างน้อยสามองค์กรครับ คือทางด้านของสมาคมจิตแพทย์ประเทศไทยครับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับที่ออกมาแสดงความกังวลใจนะครับในเรื่องของการใช้กัญชาในเด็กแล้วก็เยาวชนนะครับและก็เสนอให้ทางด้านของรัฐบาลเนี่ยรีบออกมาตรการควบคุมการใช้กัญชา สิ่งที่น่ากังวลครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กัญชากัญชงกับเด็กและเยาวชนจะมีอะไรกันบ้างกัญชากัญชงออกฤทธิ์กับระบบประสาทและพัฒนาการต่างๆของเด็กและเยาวชนอย่างไรเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ช่วยนายแพทย์ขออภัยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โสวรรณะครับอาจารย์แพทย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งตอนนี้คุณหมอก็อยู่ในระบบกับเรากันแล้วคุณหมอสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับก่อนอื่นก่อนที่จะลงลึกไป ในเรื่องของเด็กและก็เยาวชนเนี่ยนะครับอยากให้คุณหมอได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ากัญชากัญชงเนี่ยนะฮะ มันมีฤทธิ์อะไรอย่างไรบ้างครับส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายของมนุษย์บ้างครับ
จริงๆเวลาพูดถึงกัญชาหรือกัญชงเนี่ยต้องต้องต้องแยกให้ออกว่าเรากำลังพูดถึงสารสกัดหรือความเป็นต้นหรือใบเป็นใบของมันครับ นะฮะเพราะว่าถ้าถ้าแยกเป็นสารสกัดเนี่ยก็จะมีบางตัวที่มีปัญหาน้อยบางตัวที่มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าว่าจะว่าในเรื่องของกัญชาเนี่ยว่ามันมีสารสกัดอะไรบ้างที่ที่ที่เราต้องพอรู้เนี่ยครับ ปกติถ้าเราอ่านข้อมูลมาเนี่ยสารสำคัญที่เรากำลังให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้คือมีสารสำคัญตัว ซี บี ดี แล้วก็ ที เอช ซี แล้วนอกนอกจากนั้นก็จะมี พวกเทอร์ปีนที่มีที่เป็นตัวทำให้มีกลิ่นและรสของกัญชาที่แตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ครับ
อืมครับผม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้กัญชากัญชงก็คือเป็นสารเสพติดใช่ไหมครับแต่ก็คือทางวงการแพทย์เนี่ยก็มีการเอาสารเสพติดในกัญชากัญชงเอามาใช้ประโยชน์บ้างใช่ไหมฮะแต่ต้องอยู่ในการควบคุม
ใช่แล้วครับใช่ครับ
ครับผมแสดงว่าแบบนี้เองเนี่ยถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่มากเกินไปเกินกว่าการควบคุมเนี่ยก็มีโทษต่อร่างกายแน่ๆ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับคือคืออย่างนี้ครับถึงแม้ว่ากัญชาหรือกัญชงเนี่ยจะไม่อยู่ในสารเสพติดแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าอะไรที่ไม่ได้อยู่สารเสพติดเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายนะครับ
อืมครับ ครับผม
นะ
ครับคุณหมอครับคราวนี้เองเนี่ยมาลงลึกในส่วนของเด็กและก็เยาวชนบ้างที่ตอนนี้เนี่ยทางด้านของ แพทย์เองก็เป็นความกังวลใจนะครับว่าเมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยเราก็กลัวว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยเห็นว่าเอามาเป็นส่วนประกอบของอาหารและเครื่องดื่มก็จะไปกินกันไปใช้กันจนเกินกว่าปริมาณพอดีที่จะได้รับแบบนี้ครับจริงกัญชากัญชงส่งผลกระทบอะไรต่อเด็กและเยาวชนบ้างครับ
ครับ อ๋อจริงๆไอ้ในตัวกัญชาหรือกัญชงเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้เรารู้สึกมีความกังวลเยอะสารตัวนี้ชื่อชื่อว่าสาร ที เอช ซี ครับ สาร
ครับผม
สาร ที เอช ซี เนี่ยถึงแม้ว่าจริงๆแล้วการเสพติดเนี่ยจะมีไม่ค่อยมากแต่ว่าส่งผลผลที่ต่อระบบต่างๆของร่างกายอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ฤทธิ์ที่สำคัญที่ทำให้เรากังวลก็คือว่า ทำให้มีอาการหลอนนะ คือความรู้สึกตัวที่มีค่อนข้างน้อยลงนะครับมีอาการใจสั่น
อืม
หัวใจเต้นผิดปกติอย่างเงี้ยครับเนาะพวกนี้ก็จะทำให้มีผลต่อ ต่อต่อการดำรงชีวิตในสภาวะปกติ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วตัวกัญชาที่มี ที เอช ซี เนี่ย อันตรายของมันเนี่ยถ้าดูในต่างประเทศเนี่ยอันตรายของมันคือการเกิดอุบัติเหตุนะฮะเพราะว่าไม่สามารถครองสติได้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าในในช่วงที่ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะมีเคสที่เสียชีวิตแล้วก็นอน ไอ บี เอส ซี ยู นั้นมีผลต่อเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะจนต้องนอนเข้าโรงพยาบาลครับ
สิ่งที่น่ากลัวและก็อันตรายที่สุดนะก็คือสาร ที เอช ซี ที่อยู่ในกัญชาและก็กัญชงนะครับซึ่งเวลาเราเอามาประกอบอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทำคุกกี้ทำเบเกอรี่นะฮะหรือเป็นส่วนประกอบอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถกะปริมาณได้นะครับว่าสาร ที เอช ซี เนี่ยอยู่ในปริมาณอาหารเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างและคนแต่ละคนเนี่ยก็รับสารตัวนี้ได้ไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออันตรายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราใช้ในการแพทย์นะครับก็คือเขาจะเอา สกัดสาร ที เอช ซี เอามาใช้โดยเฉพาะซึ่งฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็จะรู้ครับว่าปริมาณที่ใช้เนี่ยต้องใช้เท่าไหร่อย่างไรแต่เมื่อพอปลดล็อกแล้วหลายคนก็คิดว่า ปลดล็อกแล้วไม่อันตรายจะเอามาเป็นส่วนประกอบอาหารเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างเอามาทอดเอามากินโอ้โหบางทีเยอะเลยเนี่ยก็จะได้รับสาร ที เอช ซี เยอะเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็กำลังถามคุณหมอว่าเจ้า ที เอช ซี มันส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายของเรากันบ้างนะฮะทำให้เมาไหมหรือทำให้มึนงงนะครับทำให้ประคองสติตัวเองไม่ได้อย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะโอเคครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเรากันแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับคุณหมอครับ ครับ
ครับ
ครับคุณหมอได้ยินชัดเจนไหมครับ
ครับครับ
ครับผม
ก็อย่างเมื่อกี้อย่างอย่างที่ท่านพิธีกรพูดไว้ครับ
ครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับผม
อย่างที่ท่านพิธีกรพิธีกรพูดไว้ครับก็ ที่สำคัญคือว่าทำให้ความรู้สึกตัวเนี่ยเราเราเราเขาเรียกว่าเป็นอาการเมาฮะ
อืม ทำให้เราเนี่ยมีอาการเมาใช่ไหมฮะ ครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมคุณหมอครับอาการอาการอาการมึนเมาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแตกต่างจากการที่เราบริโภคแอลกอฮอล์และก็มึนเมาอย่างไรบ้างครับหมอบอกไปแล้วนะครับว่าสาร ที เอช ซี เนี่ย มันส่งผลนะครับทำให้เรามีอาการมึนเมานะครับซึ่งผมกำลังถามคุณหมอว่าอาการเมาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความแตกต่างจากการที่ เมาจากการบริโภคแอลกอฮอล์อย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยถึงแม้ในต่างประเทศบางประเทศเองเขาก็ปลดล็อกกัญชามานานแล้วนะครับแต่เขาก็มีข้อมีกฎหมายว่าถ้าเกิดคุณจะเสพกัญชาหรือบริโภคกัญชาเนี่ยห้ามขับรถเพราะว่าจะทำให้ประคองสติตัวเองไม่ได้และก็เกิดอันตรายนะครับเช่นเดียวกันครับเหมือนว่าเรามีการรณรงค์ในเรื่องของเมาแล้วขับนะครับเพราะกัญชาเนี่ยเสพเข้าไปก็จะอาจมีผลกระทบนะครับต่ออาการมึนเมาได้อันนี้คืออันตรายที่จะเกิดขึ้นเลยนะฮะไม่ใช่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าปลดล็อกแล้วเราสามารถบริโภคได้เต็มที่อันนี้คือผิดเลยนะฮะและก็อย่างที่บอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของ องค์กรแพทย์นะครับที่เขามาออกมามีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนกันนะครับอ่ะคุณหมอครับ อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะคุณหมอยังไม่เข้ามานะครับ คือตอนนี้ครับองค์กรแพทย์เนี่ยอย่างน้อยสามองค์กรครับที่มีความห่วงใยนะฮะในเรื่องของการใช้กัญชาสำหรับเด็กและเยาวชนแต่ก็มีกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขออกมาเหมือนกันนะครับว่าห้ามจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับคุณหมอครับคุณหมอครับอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการมึนเมาของการเสพกัญชากับมึนเมาในการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยครับมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างอะครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะเพราะว่าอาการมึนเมาของคือถ้าเราจำตอนเด็กๆได้เนี่ยอาการมึนเมาของกัญชาเนี่ยก็จะไม่เหมือนอาการมึนเมาของเหล้าหรือแม้กระทั่งอาการมึนเมาของการเสพพวกยาบ้านะฮะ
อืม
เพราะว่าอาการมึนเมาของการเสพกัญชาที่มามีผลจาก ที เอช ซี เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาการมึนเมาในลักษณะของการเอ่อการเขาเรียกว่าเป็นยูโฟเรียครับ
อืมอืมครับผม
มีอาการเคลิ้มเคลิ้มมีการเคลิบเคลิ้มกับความสุขทำนองนี้ครับแล้วก็
อืม
พอเรามีอาการมึนเมาเนื่องด้วยเนี่ยจะมีลักษณะของเอ่อ ที่เรียกว่าการควบคุมกล้ามเนื้อของร่างกายไม่อยู่นะครับ
ครับผม
แล้วเราก็จะเห็นคนมึนเมาที่เป็นจากกัญชาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวตัวหรือเดินเซไปเซมาแล้วก็จะยิ้มหัวเราะอยู่กับความสุขของตัวเองครับก็จะเป็นลักษณะนั้นครับ
อืม ครับผม
แต่จะเป็นคนกรณีกับมึนเมาหรือการหลอนจากการเสพยาบ้าที่แบบวิ่งไปทำร้ายใครจะคนละความหมายกันครับ
ครับผมครับคุณหมอครับอ่าอย่างเงี้ยแสดงว่าเด็กและก็เยาวชนนะตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะรับสารเหล่านี้แล้วก็ผลกระทบกับเขาอะมันจะมากกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆเอ่อไม่ได้มีความแตกต่างในในการตอบสนองต่อกัญชาหรือ ที เอช ซี นะครับ
อืมอืม
เราแต่เพียงแต่ว่าเราพบว่าในผู้ที่เสพกัญชาหรือได้รับสาร ที เอช ซี ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงทำนองนี้
อืมครับผม
เยอะกว่าผู้ที่เสพรายที่เคยได้รับสารมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
อืมครับผมคราวนี้เองครับตอนนี้ที่ทางด้านของสมาคมด้านการแพทย์ทั้งสามอ่าองค์กรเนี่ยนะฮะที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นห่วงเด็กและเยาวชน คือเด็กและเยาวชนครับถ้าเกิด ได้รับสาร ที เอช ซี มากเกินเกินไปหรือปริมาณที่นานๆนะครับส่งผลกระทบอะไรกับเขาบ้างครับ
ทีนี้คืออย่างนี้ครับคือพอในในเยาวชนและเด็กเนี่ยเวลาได้รับสาร ที เอช ซี ตั้งแต่ตอนแรกๆครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะส่งผลต่อการพัฒนาของ
ครับ
ของทางสมองแล้วก็สติปัญญาของเขาครับ
ครับผม
ในประเด็นนี้เองเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยก็ยังมีข้อยังมีข้อขัดแย้งว่าจริงๆแล้วเป็นผลจากกัญชาโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับ แต่ว่าอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผลโดยตรงหรือโดยอ้อมเนี่ยการที่เด็กโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ช่วงการพัฒนาเนี่ยได้รับการสารสกัดกัญชาเข้าไป
ครับ
ในปริมาณที่มากแล้วก็ต่อเนื่องนานๆเนี่ยอันดับแรกเนี่ยสมาธิในการเรียนรู้เขาจะมีน้อยลงครับ
อ่าครับ
แล้วก็แน่นอนครับเมื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีสมาธิเนี่ยสติปัญญาและความฉลาดเนี่ยก็ย่อมลดลงไปตามเวลาเนาะแล้วก็โดยกลไกปกติเนี่ยสมองส่วนไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ประจำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยพัฒนาแล้วเราก็จะพบว่าจะพบว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเลยที่ใช้กัญชาตอนเด็กๆด้วยเหตุทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยเซลล์สมองก็จะมากกว่าคนปกติด้วยครับ
อืม ครับผม อืม ครับผม ก็คือว่ามันส่งผลกระทบต่อเซลล์ประสาทเซลล์สมองนั่นเองใช่ไหมครับระยะยาวแล้วเด็กเหล่านี้ครับจะมีอาการอย่างไรบ้างหรือพัฒนาการจะช้าลงอย่างไรบ้างครับ
เขาก็จะพัฒนาการช้ากว่าคนปกติครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดอย่างในส่วนของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะครับที่เขาก็บอกว่าห้ามเหมือนกันนะห้ามใช้อากัญชาห้ามบริโภคอาหารเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาแสดงว่าสารตัวนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายทอดลงไปให้กับบุตรในครรภ์ได้หรือแม้กระทั่งเด็กที่ บริโภคนมจากแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องแล้วครับ
อืมเขาส่งผ่านยังไงครับในเรื่องนี้
อะไรนะครับ
เขาส่งผ่านสารเหล่านี้ครับทางไหนอย่างไรอะครับ
ก็จริงๆสารใดๆที่เด็กได้รับคุณแม่เนี่ยเขาได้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 รับเข้าไปเนี่ยแม้กระทั่งยาทั่วๆไปเนี่ยก็จะส่งผ่านทั้งทางน้ำนมก็ดีแล้วก็ผ่านรกก็ดีครับก็
อืม
ผ่านได้ทั้งสองทางเลยครับ
ครับผมคุณหมอครับแล้วแบบนี้เองสอบถามหน่อยครับว่า มันมีวิธีแก้ไขไหมฮะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเด็กตอนตอนเล็กเนี่ยเขาได้รับสาร ที เอช ซี จากกัญชากัญชงไปครับแล้วทำให้เกิดพัฒนาการช้าแล้วเมื่อเติบโตขึ้นแล้วครับมันจะมีผลระยะยาวถึงตอนนั้นเลยหรือว่าตอนนั้นเนี่ยยังสามารถกลับมาแก้ไขพัฒนาอะไรอย่างไรได้บ้างไหมครับหรือว่าต้องแก้ตั้งแต่ต้นเลย
จริงๆควรจะแจ้งตั้งแต่ต้นนะครับว่าคือต้องไม่เหลือเพราะว่าจริงช่วงเวลาในการพัฒนาสมองแล้วก็ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีช่วงเวลาอันอันช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ
อืม ครับ ครับผม
พอเลยช่วงเวลาบางช่วงเวลาไปเนี่ยสมองก็อาจจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ละนะครับ
อืม
งั้นในทางที่ดีสุดเนี่ยคำแนะนำทั่วไปก็คือว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยไม่มีเหตุผลอันสมควรที่จะต้องไปไปลอง
ครับ
เอ่อผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชาอยู่นะครับ
ครับผม อ่ะ คราวนี้เองหลายคนก็หลีกเลี่ยงแล้วครับว่าจะไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับกัญชากัญชง แต่ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่มีการปลดล็อกมาเนี่ยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อทั้งในเรื่องของเครื่องดื่มขนม หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าโฆษณาและมีส่วนผสมของกัญชาหลายตัวเลยครับ แบบนี้เองนะคะคุณหมอคือเด็กเนี่ยอย่างที่บอกว่าอ่ะแน่นอนครับเด็กเล็กเนี่ยอาจจะมีผลกระทบได้คราวนี้เองถ้าเกิดเด็กต้องอายุเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างครับที่อาจจะส่งผลกระทบน้อยหน่อยหรือว่าอนุญาตให้สามารถดื่มเครื่องดื่มหรือบริโภคที่มีส่วนผสมของของกัญชาแล้วเนี่ยฮะ
ครับ ก็จริงๆแล้วอันดับแรกก็ต้องไปแบบเป็นเด็กโตพอสมควรนะครับอายุเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุเกินสิบห้าขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ถึงจะถึงจะสามารถเอ่อรับสารได้อย่างปลอดภัยครับ
อืมครับผมอ่ะทิ้งท้ายแล้วครับคุณหมอครับอยากให้คุณหมอได้ฝากอะไรเรื่องนี้ให้กับเหล่าผู้ปกครองให้กับคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราให้ได้ตระหนักถึงโทษของกัญชาและกัญชงที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนหน่อยครับ
จริงๆเราเล่ากันมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องโทษนะครับแต่ว่าอยากจะเน้นว่าเอ่อจริงๆ ที เอช ซี แล้วก็ ซี บี ดี เนี่ยหรือที่เป็นสารจากกัญชาเนี่ยจริงๆก็มีประโยชน์ค่อนข้างหลากหลาย
อืมครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างระบบการควบคุมกับที่ดีครับเนาะทีนี้ก็แนะนำเลยครับว่าอันดับแรกเนี่ยคนที่เอ่อเอ่อไม่เคยได้ใช้สารสกัดกัญชาตัวกัญชาเนี่ยก็ก็ถ้าจะลองใช้จริงๆยาวมากๆอะไรเงี้ยครับควรใช้แต่น้อยนะครับอันดับแรกนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าถ้าถ้าได้รับสารสกัดกัญชาไม่ว่าจะเป็นกินหรืออาหารประเภทใดก็เนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะครับเช่นไปขับรถหรืออยู่ทางอยู่กลางเพราะว่าจะส่งผลกระทบ
ครับ
ต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ
อืม ครับผมอ่ะ
อันที่สองคือว่า
ครับ
ใครก็ตามที่หาพวกหัวใจเต้นผิดจังหรือคนพวกโรคโรคโรคเรื่องหัวใจเนี่ยควรหลีกไว้นะครับทุกกรณีไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ
ครับผม
แล้วก็เด็กที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเช่นพวกเด็กออทิสติกอะไรพวกนี้ครับเอ่อก็หลีกเลี่ยงใช้เพราะปกติเขาก็สื่อเรายากลำบากอยู่แล้วแต่ไปใช้สารสกัดจากกัญชาทำให้เราสื่อสารกับยากลำบากขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ในเรื่องสุดท้ายเนี่ยสารสกัดกัญชาเนี่ย ไม่ควรจะใช้เป็นเพื่อสันทนาการนะครับเพราะว่าพบว่า
อืม
ยังไงก็มีโทษมากกว่าประโยชน์นะครับ
อืม ครับผมครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมที่มีลูกหลานเนี่ยตระหนักรู้และให้ความสำคัญในเรื่องของโทษกัญชาสำหรับเด็กและเยาวชนมากยิ่งขึ้นด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับนั่นก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับจากทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โสวรรณะนะครับอาจารย์แพทย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเรานะครับเกี่ยวกับโทษของกัญชาและกัญชงนะครับซึ่งเขามีสารเสพติดที่ชื่อว่า ที เอช ซี นะครับส่งผลกระทบนะครับต่อเด็กผมถามไปแล้วว่าเอาแล้วแบบนี้ถ้าเกิด เด็กและเยาวชนเนี่ย พลั้งตัวไปรับสารเหล่านี้แล้ว อนาคตเนี่ยจะแก้ไขได้ไหมจะพัฒนาได้ไหมคุณหมอว่ายากนะครับเพราะว่า พัฒนาการของสมองเนี่ยมันพัฒนาเมื่อช่วงเด็กเท่านั้นนะฮะคือถ้าเกิดโตเนี่ยอาจจะพัฒนาบ้างแต่ก็น้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควบคุมดูแลลูกหลานของเราครับไม่ให้ยุ่งเกี่ยวนะฮะไม่ให้บริโภคแม้จะเป็นส่วนผสมเล็กน้อยก็ตามครับแต่ก็มีผลกระทบต่อระบบประสาทและสมองของเด็กและก็เยาวชนได้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาถึงแม้ว่าจะปลดล็อกกัญชงกัญชาออกจากสารเสพติดแล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าพืชเหล่านี้ยังมีพิษวิทยาที่มีผลต่อระบบประสาทอยู่นะครับวันนี้หมดเวลากันแล้วครับกับรายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผมและทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ